ร่องรอยของหลักมองครับ หลักมองสายด่างนะครับ ช่วงนี้น้ำลงครับ ก็ยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับ หมานบ่ พอได้เนาะ ได้ซุมื้อแล้วเนาะ อันยามเฮาใส่นี่เฮาแบ่งบ่ว่า <coughs> หม่องนั้นเป็นที่ของผู้นั้นผู้นี้ บ่ได้แบ่ง อ๋อ โอ้ ปลา <coughs> แล้วแต่ไผสิได้กางหม่องใดเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คือประเทศลาวครับ ที่แนมเห็นนั่น ฝั่งทางพุ้น โดยก็ใส่ร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำลึก ในการแบ่งปันส่วนนะครับ เห็นแต่หางใหญ่ๆ มันปลาหยัง
ปลาอันนี้
บึกบ่
บ่แม่น มันเป็นปลากำ
โอ้ ปลากำ
บางเทื่อก็เป็นปลาเอิ้น
เลิกบ่น้ำนี่
เลิกครับ
อ๋อ ร่องน้ำลึกเป็นเขตแบ่งกันเขตแดนเนาะ
น้ำก็ลดแน่
ปลา นี่ปลาลิ้นหมา โอ้ เป็นแนวนี้เอง มีหลายอยู่เนาะ คือบ่สูญพันธุ์ดอกปลาพวกนี้
โอ้ย
เอ้า หนีกันแล่นไป ไป ไป หนีไป ไป ปลาลิ้นหมาครับ อิสระแล้ว มา อิสระ อยากมาอิสระ เอาโตให้รอดเด้อ ส่วนหลายเขาเฮ็ดอิหยังกินปลาลิ้นหมา เฮ็ดปลาแดก
มีแต่ย่างครับ
อ๋อ ย่าง ปลาลิ้นหมาครับ ครับ อ๋อ โอ้ ปลาแต่ละมื้อแต่ละมื้อไปเฮ็ดปลาแดก มีคนซื้อก็ขายนะครับ ปลาแม่น้ำโขง ปลาโขง ชีวิตของคนริมน้ำโขง
ชีวิตหาเช้ากินค่ำ
<laughs> มันมีหลายเด้ นี่ถือชนิด ก้อนหินก็มีประโยชน์มาดจังซี่เลย เพราะมันมีอยู่แล้ว
มองใหญ่ มาประกอบ
ไขมันกับบืดกินแหละเนาะ ครับ ตัวใดมันกับบืดกิน โอ้สองหัวบ่นี่ ใส่สองหัวบ่หรือ
หม้อมาครับ
ครับ หรือ
หัวเดียว
อ๋อหรือมันอ๋อขามันกับหัวมัน
ตัวนี้เป็นลูกครับ
ลูกมัน
เสร็จแล้ว กลับบ้านได้ทำงาน
ขอบคุณมากบ้านได้ทำงานต่อ
ครับกันครับ
ครับผมขอบคุณมาก ไปแล้วครับป่าไม้